รถรุ่นนี้ครับ ได้ผลิตรุ่น Limited Edition ออกมาหนึ่งรุ่น ทั้งโลกนะเรียกว่าโลกเลยนะ จะมีรถรุ่นนี้แค่ 41 คันเท่านั้น 41 คันเนี่ย ถามว่าตัวเลข 41 คันมาจากอะไร มาจากตัวตอนที่ Jeep เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยตอนปี 1941 ถึงปัจจุบันเนี่ย 2021 เนี่ยผ่านมา 80 ปี เขาก็เลยผลิตรถรุ่นหนึ่งขึ้นมาเป็นตำนานคือ 1941 คือหมดแล้วและไม่มีอีกแล้ว ทำให้ 1941 Limited Edition ตัวนี้มันดียังไงอะครับ เราไปดูกัน ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ครับ เป็นเครื่องตัวดีเซล ที่เราบอกว่าตอนนี้เลิกผลิตแล้ว เพราะว่าตอนนี้ถูกพัฒนาไปทำเป็นเครื่องเบนซิน แต่สิ่งที่ดีเซลมีเนี่ย แล้วคุณค่าของเขาหลักๆคือเสียงบวก torque บวกรอบนะ เสียงนะ เสียงบวก torque บวกรอบ torque มันคืออะไรครับ ไอ้จุดที่มันอย่างเงี้ยคือ torque torque เนี่ยเวลาเราเหยียบเนี่ยมันจะขึ้นแค่สั้นๆ จุดไอ้รถพวกเนี้ยมันจะปีนแล้วไต่ได้ดีอ่ะคือช่วงที่ฮึดเหมือนเราหายใจทิ้งฮึดขึ้นมา จุดแบบเนี้ยเรียกว่าแรงบิด แต่ที่เราขับรถอะครับแล้วเราได้ยินเสียงแบบบอนแบบนี้เรียกว่ารอบ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า RPM เขาเรียกว่า round per minute อันเนี้ยเรียกว่ารอบของเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เนี่ยหมุน 1,000 รอบ 2,000 รอบ 3,000 รอบ 4,000 รอบต่อนาที ย่อจากคำว่า RPM คือ round per minute ที่เขาเรียกว่ารอบจัดไม่จัด จัดก็แปลว่าสั้น ไม่จัดคือเรียกว่ารอบยาว แต่สิ่งที่เรากำลังคุยกันตอนนี้เราเรียกว่า torque Jeep Wrangler เนี่ยเครื่องดีเซลเนี่ยจะมี torque ที่ดีมากๆ torque ที่ดีเนี่ยจะมีอยู่ในเครื่องดีเซล ซึ่งไม่มีผลิตแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ Wrangler เนี่ยเลยทำตัวนี้เป็นคอลเลกชันที่เก็บของตัวเครื่องยนต์ที่มี torque ของตัวดีเซล ตัว 1941อะครับ ได้สร้างจุดเด่นขึ้นมาที่บอกว่าเฮ้ยไม่มีแล้วนะ คือลิฟต์ยกลิฟต์คือตัวนี้นะครับ ใส่โช้คยี่ห้อ Fox เนี่ยมาจากโรงงาน จะเป็นตัวนี้ยกขึ้นมาสูงขึ้น 2 นิ้ว เพราะฉะนั้นตัว Wrangler 1941 เนี่ยจะเป็นรถที่สูงกว่ารถทั่วไปถึง 2 นิ้ว และเป็นตัวเดียวที่มีโช้คมาจากโรงงาน ข้อ 2 ครับ ตัวนี้จะมีเขาเรียกว่า backdoor seal guard เปิดประตูมาเนี่ยจะมีโลโก้ อันที่ 3 เนี่ยตรงพื้นเปิดประตูเนี่ยจะมียาง อันที่ 4 ครับจะมีกราฟิกนะเราเรียกว่า hood graphic splash คือสติ๊กเกอร์ที่ฝากระโปรงจริงแม่งไม่มีอะไร จริง ๆ เลยอ่ะ ที่มันมีคือเรื่องเล่าเราต้องเล่าให้มันว้าว หมดแล้วมีคันเดียว จุดเด่นคือเครื่อง มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อเครื่องตัวนี้ไม่ได้ ก็อันนี้ 4 ข้อนะครับ โช้คสติ๊กเกอร์ เพลทยางนะแล้วก็จุดเด่นก็คือว่าตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าโป่งที่เป็นสีดำจริงในรุ่น Rubicon ก็จะเป็นโป่งสีดำทั้งหมด เครื่องยนต์ก็เป็น 2.2 8 speed 200 แรงม้านะครับการแต่งเนี่ยเป็นแต่งจากสำนักชื่อโมพาสเปคตัวนี้ครับก็จะมีผลิตมาแค่4สีในโลกถ้าพี่เห็นมีสีอื่นพี่รู้ไว้เลยนะคะของปลอม